เอาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เสาร์วันเสาร์ที่5สิงหาคม 2566 ครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่กับผมช่องนะโมฟาร์มครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดนัดชมพูบุตรหนองแกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้อยู่โซนควายครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาอัปเดตราคาควายตลาดนัดนี้สิถูกสิแพง จังใดเดี๋ยวสิไปอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปได้ด้วยครับ สำหรับนัดนี้ตลาดกะเละจังน้อยครับพี่น้อง ฝนตกครับฤดูฝนครับ เละจักหน่อย งัวควาย นัดนี้กะ บ่หลายปานใดครับ เมื่อวานฝนตกครับนี่ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ คนหาซื้อกะ หลายคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ เอาเดี๋ยวสิไปเปิดตัวแรกให้พี่น้องได้รับชมครับ เอาสวัสดีครับ ได้แม่สาวมาบ่ครับเนี่ย
ครับผมแม่สาวครับ
ได้แม่สาวตัวนี้จักเดือนครับ
ตัวนี้ค่อย15 เดือนครับ
15 เดือนสูง130บวกได้บ่ครับเนี่ย
30บวกก็ได้ครับ
สูง130บวกอยู่เนาะครับเนี่ย โอ้อัตลักษณ์งามพี่น้องตัวนี้แข้งขาใหญ่ เพิ่นเป็นลูก ตัวใดครับ
ลูกยกมงคลครับ
ลูกสาวหยกมงคลอายุ15 เดือน เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดโตเพิ่นครับ โตงามพี่น้องหน้าตาหวานๆอัตลักษณ์งามดีครับพี่น้องนี่แข้งขาเพิ่นใหญ่ นี่ครับเบิ่งท้ายท้ายยังสูงอยู่พี่น้อง
วันจับดีเยอะครับวัน
เบิ่งท้ายเพิ่นกระดูกดี ตัวนี้กระดูกดีครับพี่น้อง เบิ่งท้ายเบิ่งหาง ตัวนี้งามครับ เปิดไว้หลายปานใดครับ
35,000ครับผม
35,000มีเอกสารบ่ครับ
บ่ครับบ่ได้มาครับ
บ่ได้มาเบิ่งต้นตัวเอาเลยเนาะครับ
ครับ
นี่ครับ เปิดไว้35,000กับแม่สาวน้อยบ่ครับนี่
ครับผม
จักเดือนครับ
ปีหนึงอะครับ
ปีหนึ่งแล้วนี่ครับ สูงกะเบือน150 120นี่เนาะครับ
ครับครับเบอร์นี้ละร้อยประมาณมันละ120นี่แหละ
ประมาณ120บ่สูงหลายครับพี่น้องแต่ว่างามดีงามของเพิ่นอยู่ครับ เปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้23,000ครับ
23,000นี่ครับ กล้วยอยู่ไสครับ
อยู่อำเภอเมืองละเอียดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะครับ
ครับผม
เอาฝากเบอร์ไว้นะครับ
083ครับ605 9341ครับผม
ห้อยหยังครับ
ห้อยกอบครับ
ห้อยกอบร้อยเอ็ด
ครับอำเภอเมืองละเอียดครับ
มีบริการส่งบ่ครับ
ครับส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีจักโลครับ
ก็ใกล้ๆก็คุยกันแล้วครับก็
ไกล
ที่แน่ๆก็100 โลแล้วครับ
เบื้องต้นกับ100 โลส่งฟรีแน่นอนครับไกลกว่านั้นก็โทรมาสอบถามเบิ้ง
ครับผม คุยกันครับผม
คุยกันเอาครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาสวัสดีครับพ่อ
จ้า
มื้อนี้ได้ โตแม่มา
อืม
นี่ครับแยกลูกไปบ่พ่อนี่
แม่น
แยกลูกไป สูงกะ130บวกอยู่นะครับ
135บวก
135บวกโอ้เบิ่งส่งเขาเพิ่น นี่ อันนี้เขาเอิ้นเขาส่งหยังครับ
มันเฮาเอิ้นเขาหลอย
เขาหลอย นี่ครับ
<laughs> เพื่อเขาหลอย
กล้วยเขาหลอย
อืม
นี่เขางามดีพี่น้องเป็นตาอนุรักษ์ไว้เนาะครับนี่เขาจังสิ ลำโตหนาแข้งขาใหญ่ เบิ่งท้ายเพิ่นโลด ผสมไว้แล้วบ่ครับ
แม่น
ผสมโตหื้อหลอดพ่อ
ผสมโต
โค้มโตไว้นี่ครับ
บัก
ตัวนี้พ่อเปิดหลายปานใด
43,000
43,000ต่อรองได้
ต่อรองเลยเบิดมือ
มีบริการส่งบ่พ่อ
100 กิโล
ส่งฟรี100 กิโลเอาพ่อใส่เบอร์โทรไว้นะครับ
096-152-7545
พ่อหยังครับ
ผู้ใหญ่โจทย์
ผู้ใหญ่โจทย์คุ้ยเฮาอยู่ไสพ่อ
ยุทธวัฒน์เท่านี้ละ
อยู่ทวัดร้อยเอ็ด
จ้า
เอาครับนี่สนใจยังใดก็โทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่ง
อยู่ฟาร์มหลายอยู่ฟาร์มอีก20กว่าแม่
อยู่ฟาร์มมีอีก20กว่าแม่
อืม
ทวัดบ้านใดพ่อ
มันโน่นสาร
โอ้อยู่บ้านโนนสะอาด มีถูกราคา
มีถูกราคาแม่ลูก
อยู่คอกมีถูกราคาตั้งแต่
แม่ลูกแม่สาว ผมจะขายผมเปิดไป42,000 43,000แต่ว่าต่อรองในเบิดมือดี
มันตัวท้องอยู่
บ่ทันตรวจสอบแต่ว่าผมปล่อยใส่บักคุ้มฝูงผม
ผู้ฟูง
เออ สูง158นี่บักคุ้มฝูงผม
คือว่าคนนี้มีบ่ตัวนุ่มกันที่ฟ้านน่ะ
มีมันมีหลายแม่เนาะแล้วแต่ผู้สิมัก
แม่ม่านแม่ม่านจัก4-5 เดือนมีบ่
มีแต่แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน
แม่ม่านบ่มีบ่
มันกับ
ผสมหลอดนะผมมาผสมหลอด
ผมบ่ได้ผสมดอก
เอาอยู่คอกก็มีอีก
จ้า
นี่ครับสนใจยังใดก็ไปหาพ่อเพิ่นได้อยู่บ้านใดก็พ่อ
มันโน่นสะอาด
ตำบลนี้ยังครับ
ไพศาล
ตำบลไพศาล
สวัสดิ์บุรีเฮานี่ล่ะ
ทวัด บุรีเฮานี่เนาะ
มีหันเหลืออยู่18แม่
มีถูกราคา
มีถูกราคาเลย
ตั้งแต่หมื่นไปหาแสน
เออ
นี่ครับแม่ลูกก็มี
ขาดทุนดิแม่นี่พ่อซื้อมา83,000ดิ
นี่
ห้อง 43,000ขาดทุนไป40,000เลยดิ
ซื้อ นี่ครับ กล้วยกับ
ค่อยมันหลายมัน
นี่
เกี่ยวหญ้าบ่ไหว
แหละครับ สนใจก็โทรมาหาพ่อเพิ่น
จ้าจ้าผู้ใหญ่โจทย์
นี่ครับเอาครับขอบคุณครับพ่อ
จ้าจ้า
เอาสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้แม่ ท้องบ่ครับนี่
แม่นครับ
แม่ท้องเอาเดี๋ยวโตใหญ่ก่อนรายละเอียดสูงหลายปานใดครับ
สูง137 38ครับ
สูง137 38นี่ครับเพิ่นมีลูกจักโตแล้วครับนี่
ได้ลูกตัวสองในท้องครับ
ได้ลูกโตสองในท้องเบิ่งอัตลักษณ์ชัดเจนดีอ้างดี ท้องจักเดือนก่อนครับ
ท้อง4 เดือนที่เขาหาเดือนครับ
ท้องโตหรือท้องหลอดครับ
เพชรลำโขงครับผสมหลอด
ใส่เพชรลำโขงไว้
แมนครับ
เอกสารครบ
ครบครับ
นี่ครับพี่น้องหาพอพันธุ์เพชรลำโขงอยู่นี่ครับพอพันธุ์ดังกำลังมาแรงครับผลงานเพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆครับพี่น้องนี่บ่ต้องไปผสมยากนะครับเพิ่นใส่ให้แล้ว
แมนครับ ผสมไปให้แล้ว
ผสมไว้ให้แล้วนี่เพชรลำโขงมีแต่สิไปรุ่นเอา
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้75ครับ ครับ
75ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ประกันตำนี้
ประกันครับ
ประกันท้อง
ประกันครับ
นี่ครับกับอีกตัวหนึ่งตัวผู้ให้แม่ครับนั่น
ครูครับ
ตัวผู้นี่ครับ กล้วยผูครับพี่น้องนี่ เบิ้งเง่าดีลำโตเง่าดีครับลำคิงงาม ผูน้อยเปิดไว้หลายมันนะครับ
25ครับ
25,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
มีบริการส่งพร้อม
ส่งครับ
ส่งฟรียักโลครับ
ส่งได้ใกล้ๆส่งได้หมดครับ
โทรมาคุยกันเนาะครับ
แมนครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
080ครับ061 8276ครับ
กล้วยอยู่ไสครับ
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อำเภอใดครับ
ย่างตลาดครับ
อยู่ย่างตลาดกาฬสินธุ์นะครับนี่มีบริการส่งพร้อมสนใจให้โทรสอบถามเพิ่นเบิ่ง
ครับผม
เอาครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
เอาสวัสดีครับไอ้ มื้อนี้ได้แม่ลูกมาแต่ว่าลูกขายแล้ว
ขายแล้วครับ
เหลือแม่เพิ่น
ครับ
รายละเอียดแม่จังไดครับท้องไปครับ
ท้องครับท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือนส่วนสูงแม่เพิ่นหลายปานใดครับ
มัน130กว่าเนี่ยครับ
สูง130บวกนี่ครับ แม่ นี่ครับท้องแล้ว ท้อง5 เดือนท้องหลอดหรือท้องโตครับ
ท้องโตแล้วครับ
ท้องโค้มโตมากเนาะครับ
ครับ
มีผลงานให้ชมพร้อมลูกเพิ่นนี่แยกไปแล้วลูกจักเดือนครับขอสอบถาม
ลูก8ครับ
ลูก8 เดือนโอ้ลูกเพิ่นงามดีพี่น้องนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งรายละเอียดครับ นี่ลูกสาวเพิ่นเบิ่งการจ่ายลูกครับกล้วยสูง130กว่าครับพี่น้อง เบิ่งจ่ายลูกงามๆเลยท้องๆครับพี่น้อง ลูกสาวเพิ่น8 เดือนครับ แต่ว่าแม่เพิ่นท้องแล้วครับนี่ เพิ่นซื้อลูกไปแล้วลูกเพิ่นขายไปแล้วเหลือแม่เพิ่น แม่ละแม่เปิดไว้หลายปานใดครับ
45,000ครับ
เปิดไว้45,000ต่อรองได้อีก
ได้ครับได้
กล้วยอยู่ไสครับ
อยู่โพธิ์ชัยครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
มีบริการส่งบ่ครับ
ต้องเบิ่งปลายทางอีกเทื่อนึงครับ
จังใดก็โทรมาสอบถามเบิ่ง
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
061ครับ183 1161
ห้อยหยังครับ
ห้อยแบงครับ
ห้อยแบงโพชัย
ครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
นี่ครับสนใจจังใดก็โทรมาสอบถามเบิ่งเปิดไว้ 40,000 45,000ต่อรองได้
45,000 ต่อรองได้ครับ
นี่ครับผลงานเพิ่น ตัวนี้จ่ายลูกงามครับพี่น้องเอาฝากไว้อีกตัวหนึ่งครับ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้แม่สาวมาบ่ครับนี่
แมนครับผม
แม่สาวรายละเอียดจักเดือนครับ
ปี5 เดือนครับผม
ปี5 เดือนเป็นกล้วยสาวน้อย
ครับ ครับผม
นี่ครับ เบิงลำโตพี่น้องหนาดีตัวนี้แข้งขากระดูกใหญ่เพิ่นเป็นลูกโตได้ครับผมจับบ่ครับ
แมนครับ ลูกเก้าเจริญครับผม
ลูกสาวก้าวเจริญ
ครับ
นี่ครับ โอ้ แข้งขาหนาหนาดีหนาก็งาม
หนาดีครับ
นี่ สูงหลายบันไดครับ
สูง124 25เนี่ยแหละครับ
สูง124 25ครับนี่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ้งรายละเอียดเพิ่น
<laughs> เบื้องหน้าเบื้องเขาเบื้องหางนะครับ
โอ้ตัวนี้งามครับ ลูกสาวก้าวเจริญ
ครับผม
มีใบเอกสารป่ะครับ
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดครบนี่ครับตัวนี้เปิดไว้หลายบันไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้55,000ครับ
55,000ต่อรองได้
ครับผม
มีบริการส่งไหมครับ
มีบริการส่งครับผม
ส่งฟรียักโลครับ
ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 กิโล กล้วยอยู่ไสครับ
ว่าอยู่สารคามครับ
สารคามอำเภอใดครับ
อำเภอกันทรวิชัยครับ
กันทรวิชัยสารคามส่งฟรี100 กิโล
ครับผม
ใส่เบอร์โทรไว้นะครับ
082 ครับ 929 9412 ครับ
ห้อยหยังครับ
ปล่อยไผ่ครับ
ห้อยไผ่สารคาม
ครับผม
มื้อนี้ได้มากโตครับ
ได้ตัวนี้ครับแม่นางนะครับ
แม่นางพ่อเพิ่นจับอยู่น่ะบ่
แม่นครับผม
โอ้ครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พ่อเพิ่น
ครับผม
เอาครับขอบคุณครับ
ครับ
290,000ครับ 290,000
เอาสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้แม่ลูกมา
แมนครับ
นี่ครับ รายละเอียดแม่สูงหลายบันไดครับ
สูง145ครับ
สูง145ใส่ใหญ่เลยพี่น้องนี่ กล้วยใส่ใหญ่ครับ สูง145โอ้หนาดีพี่น้องลำโตเง่าเพิ่นท้องไว้ได้
ผมบ่ได้ตรวจครับ
บ่ท่านได้ตรวจ
ครับ
ผสมไว้ไป
เขาผสมไปแล้วครับ
ผสมไว้แล้วเนาะครับนี่ นี่ลูกสาวเพิ่นบ่ครับนี่
ลูกสาวเพิ่นครับ
ลูกสาวตัวใดครับ
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกสาวก้าวเจริญ
ได้9 เดือน
อายุ9 เดือนเพิ่งสนเข้าใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
เมืองครับขวนงามครับพี่น้องตัวนี้ลูกสาวเขาเจริญขวนงามดี นี่ครับ9 เดือนสิซ้ำแม่แล้ว หน้าก็งามครับ โคมนี่ซื้อ2ไปรุ่น 3โคมนี่เปิดไว้หลายเป็นไงครับ
แม่นครับ เปิดไว้290,000ครับ
290,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
062 485 4970
ห้
ห้อยแหกตะการครับ
อยแหกตะการสนใจยังใดก็โทรสอบถามเพิ่นเบิ่ง เอาครับขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพี่น้องนี่พามาเบิ่งกล้วยงามของพ่อเพิ่น
เนี่ย
รายละเอียดเพิ่นเป็นลูกตัวใดพ่อ
เออเก้าเจริญ
ลูกสาวเก่าเจริญ
เออ
อายุจักเดือนพ่อ
11 เดือน
11 เดือน
11 เดือนเบิ่งกระดูกแข้งขาลำโตงามครับพี่น้อง
งาม ไง
สูง 130ฮอดบ่พ่อ
บ่ถึง27 28นี่ละ
ใกล้แล้ว
เออใกล้แล้ว
ใกล้สิเข้า30 แล้ว
เขามาแทกอยู่นี่สองคนอยู่
ถึง ไปนั่นคนมันก็สิ150กว่า แน่นอน แม่นบ่
เบิ่ง แข้งขายาวดีพี่น้องนี่
แม่มัน 54 พุ่นเด้
บ่ได้นะมันก็สิ 55 54พุ่น
ถุง เออแม่มัน นี่11 เดือน
เบิ่งรายละเอียดโลดพี่น้องตัวนี้งามครับพี่น้องเป็นลูกสาวของก้าวเจริญ
เจริญ
นี่ตัวนี้พ่อเปิดไปแล้วจักบาทครับ
65บ่เปิดหลายดิ
65,000
เออไปตามยุคมันนี่ละ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
มีบริการส่งบ่พ่อ
ฮะ
ส่งมีบริการส่งบ่
ไม่บริการส่งบ่มีก็จ้างเอาแล้วบ่ได้ยากเด้เออคันเขาบ่มาเองเขาไป
บ่มีก็จ้างเอา
จ้างเอาก็ได้ถือค่ากันบ่ยากหรอก
เออ ว่าแตมักเนาะ
เออ
เบิ่งเขาเบิ่งหยัง
นี่เบิ่ง
มอมหัวมันดี
ต้นโตงามดีเนาะพ่อ
เออ
ก้นเขาใหญ่
เขาก็เปิดดี
เขาเปิดดีเปิดไว้65,000
65,000
ก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
0833
ครับ
572250
ครับ
พอสู้
พอสู้อยู่สารคามบ่พ่อ
อยู่กันตลาดสารคามน่ะ
ครับ นี่ครับสนใจก็โทรมาหาพ่อเพิ่นเบิ่ง
ไปห้าม
เอาครับขอบคุณครับพ่อ เอาสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้แม่ลูกมาบ่ครับนี่
ครับ
แม่ลูกแม่สูงหลายปานใดครับ
140ครับ
แม่สูง140มึงพี่น้องนี่ ลูกสาวลูกไส้ครับนี่
ลูกไส้ครับ
ลูกไส้ลูกไส้ตัวใดครับ
ลูกพอคุ้มฝูงครับ
ลูกพอคุ้มฝูง
แล้วแม่ทองสร้างอุดร
ต้นโตดี แม่ทองสร้างอุดร
ครับ
โค้มซื้อ2ได้3 แม่สูง140นี่ครับโค้มนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
ครับ 75,000ครับ ครับ
75,000ต่อรองได้
ครับ
นี่ เมืองลูกไส้เพิ่นลูกไส้งามครับพี่น้องเพิ่นเปิดไว้75,000ต่อรองได้ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
088 053 4397
ห้อยหยังครับ
มีครับ
ห้อยมิกกล้วยอยู่สารคาม
สาคาม
นี่ครับมีบริการส่งพร้อม
นี่ครับ
มื้อนี้เอามาจักโตครับไอ้
เอามาเก้าตัวครับ
ขายแล้วจักโต
เขาก็ขายตัวเดียว
อ๋อจะขายตัวเดียวนะครับเนี่ยเอา สนใจกับโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งครับนี่กล้วยงามครับ เอาสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ได้ โตผู้บ่ครับนี่
แม่นครับ
นุ่มหน่อยบ่
ครับ
จักปีครับไอ้
2 ปีครับ
2 ปี โอ้งามตัวนี้งาม เพิ่นเป็นลูกตัวใดครับ
ลูกกล้วยหนองบัวครับ
ลูกป๋ากล้วยหนองบัวอายุ2 ปี นี่ตอนนี้สูงหลายปานไหนครับ
147ครับ
นี่โอ้ลำโตดีพี่น้องยาวดี
เบิ้งลงเบิ้ง
นี่ เบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง อ้ายเอาขวางไปผมเบิ่งนะครับ เบิ่งโหลดพี่น้องนี่กล้วย2 ปียาวบ่พี่น้อง สูง147ลูกป๋ากล้วยน้องบัว
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
70,000ครับ
70,000เปิดไว้หน่อยๆเลย นี่เอาไปคุ้มฝูงก็ได้เนาะครับนี่
ครับ
คุ้มฝูงรับจ้างเซิง ได้เบิดครับพี่น้องนี่กล้วยงาม เปิดไว้70,000ใส่เบอร์โทรไว้นะครับ
061-529-3072
ห้อยหยังครับ
ก่อนครับ
ห้อยกรสารคาม
ครับ
มีบริการส่งพร้อม
มีครับ
นี่ครับ เอาสวัสดีครับ
ครับผม
ได้แม่ลูกมา
แม่ลูกครับ
ลูกตัวแม่คือผู้ครับ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกแม่ออกได้ยักมือแล้วไอ้นี่
ออกได้สิพอเดือนครับ
พอเดือนแล้ว
130,000
ลูกสาวตัวใด
ลูกสาวพ่อคุ้มฝูงครับ
พ่อฝูงแม่เพิ่นสูงปันหลายปานใดครับ
146ครับ
โอ้แม่สูง146แถวนี้มีแต่งัวงามครับเอ้ยควายงามครับพี่น้องนี่ สูง146นี่ หนาดีพี่น้องอ่างใหญ่โคมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
130,000ครับ
130,000ต่อรองได้
ต่อรองไหนครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
092ครับ 543 5424ครับ
ห้อยหยังครับ
ห้อยเอกร้อยเอ็ดครับ
ห้อยเอกร้อยเอ็ด
ครับผม
สนใจยังใดก็โทรสอบถามเพิ่นเบิ่ง นี่ครับ เอาครับพี่น้องสำหรับบรรยากาศนัดนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวนัดหน้าสิอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับ สวัสดีครับ